เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาแนะนำหรือว่าสอนวิธีการตั้งไอ้ตรงนี้ครับ ไอ้ตรงให้มันเป็นแซมข้างบนตรงนี้ครับสำหรับคีย์บอร์ดใครที่ไม่มีเสียง แพดเปลี่ยนเสียงในตัวคีย์บอร์ดนะครับ สมมติเป็นคีย์บอร์ดเอ่อมิดี้คีย์บอร์ดใบอะไรพวกนี้ แต่อยากใช้งานสดเวลาเปลี่ยนเสียงมันช้ามันอะไร ผมก็จะไม่แนะนำวิธีการใช้แล้วก็วิธีการใช้งานจริงว่าจะเหมาะหรือไม่เหมาะอะไรยังไง แต่ส่วนตัวผมว่า ใช้งานงานจริงยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ให้เอาตัวนี้ อาแต่ก็จะแนะนำเท่าที่แนะนำได้นะครับ ให้เรากดเข้ามาในตรงที่ที่มันเป็นมิกเซอร์ตรงมุมซ้ายนะครับ บนซ้ายแล้วก็จะเห็นสิบหกช่องตรงนี้ ให้เราเปลี่ยน ตรง Channel เนี่ยที่เราจะใช้เซฟเสียงเนี่ย ให้เป็น Channel ที่หนึ่งทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าเสียงจะได้ออกแค่ Channel เดียวแล้วเราก็กด mute ไว้ทั้งหมดเลย ให้ออกแค่เสียงที่เราต้องการให้ออก เช่น ของผมตั้งไว้ วาย ซี ใช่ไหม เสียงแรกอะ แต่อันนี้ผมจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับ แล้วก็เซฟเสียงไป เราต้องการจะใช้เสียงอะไรบ้าง วาย ซี ดี ห้าสิบ Accordion อะไรก็ว่าไป เราต้องการใช้เสียงไหนเราก็เออกดใช้ อ่าสมมติว่าเราอยากได้เสียงบาสเราก็กดปิดเสียง วาย ซี ของเราไว้แล้วก็ไปเปิดเสียงบาสนะ สมมติเราอยากได้เสียงอันนึงอันนึงเราก็ต้องปิดอันนึงนี่แหละครับวิธีใช้มันแต่มันก็จะลำบากนิดนึงในการใช้นะว่าต้องกดคอยปิดคอยเปิดคอยปิดคอยเปิด นี่แหละครับผมเลยถึงไม่แนะนำในเวลาเล่นสด อ่ะ เซฟยังไงทีนี้ กดเข้ามาตรงนี้ครับบนขวา แล้วก็เราสามารถตั้งชื่ออะไรก็ได้นะตามใจเรา แล้วกดโอเคไป แล้วก็เข้าไปตรงข้างบนนะครับที่มันเป็นตรงนี้ แล้วก็เราจะเซฟใส่ตรงไหนเราก็กดเข้าไปแล้วก็เลือกตรงที่เราเขียนชื่อเขียนชื่อว่าสั้นเขียนชื่อเซฟไว้ แล้วก็กดไปมันก็จะบันทึกทั้ง preset ของเราไว้นั่นนะครับ ถ้าเป็นในโทรศัพท์ก็จะลำบากนิดนึงครับว่าเรากดเปลี่ยนเสียง แต่ว่าถ้าต่อกับ มิดี้คีย์บอร์ดก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับก็เข้าไปที่หน้าบิ๊กแล้วก็รอกดปิดกดเปิดกดปิดกดเปิดเอา อืม อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแอป Bs16i ในการเซฟเสียงไว้ที่ตรง แบงค์ข้างบนเนี่ยนะครับ อืม ผมจะทำคลิปสำหรับ การที่จะทำให้เปลี่ยนเสียงเวลาเล่นสดเร็วๆนะครับ ผมจะทำให้อีกคลิปแล้วผมจะปักหมุดไว้ให้นะครับ มันจะใช้อีกแอปตัวหนึ่งมาเชื่อมด้วย ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ